อ๋อมาทางแม่ลูกอีกโคมหนึ่งครับ แม่ขาว ลูก แดงทั้งพุ่นบ่ตัวทั้งพุ่นเนาะแม่ขาวทรงลูกแดงครับแม่นี่ แม่ขาวโบดเครื่องดำ หางพวงดีครับแม่นี่ โอ้แม่ก็สมแล้วมาทางลูกครับพี่น้อง ปาดโถทรงลูกไหมแม่นี่ หนาแดงครับย่น เป็นลูกนี่ยังพ่อยังเราครับตัวนี้จักบ่จักพ่อเพิ่นบ่
จักซื้อมาแต่ว่าน่าสิสมหลอดอยู่
โอ้ถ้าแม่น เดี๋ยวเบิ่งแข้งขาเบิ่งหน้าตาเบิ่งนี่ว่ามันสมหลอดมาแต่ว่าถ้าแม่นทรงถ้าแม่นสมโตมานี่ถือว่าทรงลูกสุดยอดเลยครับแม่นี่พี่น้อง เครื่อง ดำบ่เนาะแม่เพิ่นลูกสาวเพิ่นนี่ ลูกสาวก็เครื่องดำเนาะครับเนาะ โบดครบเครื่องตัวนี้ หูดำเครื่องดำ สูงก็น่าจะ115เกือบ120ครับพี่น้องลูกสาวนี่แดงแดงย่นย่น เป็นลูกที่ใดเพิ่นครับนี่
น่าจะลูกที่สอง
ลูกที่สองเนาะครับเนาะ
แม่มันเกี่ยวหก
น่าจะลูกที่สองครับในท้องน่าจะลูกที่สามเนาะครับเนาะ แม่ขาวๆนี่ สูง140บวกครับแม่นี่ ใส่พ่อยังกับครับมาในท้อง
ก็พุ่มโต
โคมโตเนาะเป็นบามันแดง ได้ดนมาได้แล้วครับในท้อง
ได้เดือน
เดือนหนึ่ง แม่ลูกลูกตัวเมียแล้วก็ในท้องเดือนหนึ่งครับพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับ
ห้อง65
65เนาะต่อรองได้
ต่อได้หลายอยู่
เออ แม่ลูกลูกตัวแม่ ส่งลูกสุดยอดครับแม่นี่พี่น้อง65ต่อรองได้เนาะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
061
061
063
063
6800
6800ห้อย ห้อยน้อยทางวานอนบ่เหรอ
ครับผม
มีรถส่งเนาะห้อยเนาะใกล้ๆซ้ำใดก็คุยกันเบิ่ง ส่งลูกครับ สุดยอดครับ
สองตัวเลยครับบักแข้ง
แม่สาว
แม่สาวแม่นี่ทับแล้วนี่
โอ้แม่นี่ท้องแล้ว
ท้อง
แม่นท้องแรกบ่พ่อตัวนี้ แม่สาวบ่แม่สาวท้องแรก ใส่พ่อหยังล่ะพ่อ
มุดตัน
โอ้พ่อพันธุ์ดังตัวนี้
แม่นี่
ฮุตตันครับพี่น้องคนใส่แม่นี่ไว้นี่ฮุตตัน BCH 999/1ครับผม ฮุตตันฮุตตัน วันที่ผสม คนพับมาพี่น้องผมกับส่วนที่พี่บอก ใบหลอดครบ วันที่ผสม20มิถุนา65มิถุนากรกฎาสิงหา เดือนกว่าเกือบ2 เดือน ครับผม ใส่ฮุตตันไว้แม่สาวทองแรกตัวนี้สูงอยู่ประมาณ138ครับพี่น้อง137 38เปิดเท่าไหร่พ่อ 33เนาะ เออ ถือว่าถือก็ครับเด้อพี่น้อง ถ้าแม่นแม่สาวท้องแรกท้องฮุตตันนี่เลยนี่ ก็ เกือบ2 เดือนอุลตราซาวด์ได้ครับพี่น้อง
แต่เศร้าได้เลย
ครับผมถ้าพี่ถ้าน้องมักก็มาคุยกับพ่อแผงเบิ้งอยากตรวจอยากเช็คครับผม
แม่นั่น 36,500
แล้วก็ แม่นี่36,500เป็นจังไดพ่อตัวนี้ สมแล้วบ่
ยังหันสมงวดยังน้อยๆอยู่
แม่สาวผมมาจันเนาะเอา สูงขึ้นมาครับตัวนี้น่าจะ เกือบเกือบ140อยู่ครับตัวนี้140ครับบวกลบจักหน่อย เครื่องอมครับตัวนี้ บือลึงชัดเจน ได้ยังมาพ่อบุญชู ครับผม ครับครับ ทักทายพ่อบุญชูจักหน่อยครับผม แม่สาวแดงๆย่นๆตัวนี้เปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิด36,500
36,500เนาะ ต่อรองได้ เบอร์โทรพ่อ
084
084
154
154
0204
0204พ่อแผงเนาะ
หนองหลวง
หนองหลวงสว่างแดนดินเพิ่นได้แม่สาวกับแม่ทองมาฝากพี่ฝากน้อง แล้วก็ พอคุ้มฝูงบ้านๆวันเถอะพี่น้องนี่ตัวนี้ผู้ใด งบบ่หลายอยากได้พอคุ้มฝูงไปไว้ ใส่งัวไทยครับ สูงอยู่น่าจะ145ครับตัวนี้ เปิดเท่าไหร่พ่อ36เนาะเอาราคาประหยัดพอคุ้มฝูงครับเอาไปคุ้มงัวไทย36,000ต่อได้ป่ะนี่ ยังต่อได้อีกอยู่เนาะครับผมเอาฝากพี่ฝากน้อง36ตัวนี้ เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
บ่ ยังว่าบักเถิกเอาเห็นกันอีกแล้วโอ้ย
ได้ยังมาเมื่อนี้
โอ้ได้ของถือเดี๋ยวถ้าคนขาย
ครับผมครับผม
นั่นปันเพื่อนอยู่
ครับเอาฝากพี่ฝากน้องครับ อันนี้ของพ่อแผง
ตัวหนึ่งกับไร หมื่นกว่าบาท
กำไรหมื่นกว่าบาท <laughs> แม่โบดจัดๆนี่
แยกลูกมันออกแล้วนะนี่
แม่แยกลูกบ่
ว่าจะซองลูกครับ
งัว
แยกลูกออก
แยกลูก ลูกที่แยกไปเป็นตัวที่ใดเกาะ
ตัวที่สอง
ตัวที่สองเนาะถ้ามีอีกสิเป็นตัวที่สามวันเถอะ
ยังไม่ทับยังไม่ทับ
ตอนนี้
ยังเบ่งอยู่
ท้องว่างอยู่เนาะ
ครับผม
นมไข่เองเลงผมมีลูกดูดนม สูงกะนาจะ140
140
ประมาณนี้พี่น้อง
ครับผม
เนื้อตัวดีอยู่พี่น้องแม่นี่
บดครับ
บดครบเครื่องเนาะ
นมยังไข่อยู่
อ่ะ นมยานเองเลง แม่บดเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
46,500ครับ
46,500เนาะอ่ะแม่แยกลูก46,500 ครับพี่น้อง
ยังไม่ได้ทับครับบอกตรงๆ
เบิ่งแผ่นหลัง
นมยังพวกโยก
พี่น้องเอาไปก็ซ้อมเอาเนาะครับเนาะอ่ะซ้อมเบิ่งมือขึ้นแล้วก็สมเอา
ยกไปใกล้ๆนะครับยาก็จะบ่เสื้อนะนมมันน่ะนะครับ
นี่เนาะ ย่านพี่น้องว่าเอาแม่มันมาขายวันเถอะอันนี้บ่ได้มันว่าซั่นห้อยเพิ่นรับประกันว่าผ่านการมีลูกมาแล้วแยกลูกไป เป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะเขาแยกไป
ตัวแม่
ตัวแม่เนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาแม่แยกลูก ลูกตัวแม่เพิ่นแยกไปแล้ว
ครับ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 
หาง
เอา
ยาวดี
ครับผม ว่ากว้างหาง
เงาหางบางใหญ่ครับ หางพ่วงดีเท่าไหร่ครับเปิดไป
46,500ครับ
46,500ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
อ่ะฝากนะครับเบอร์โทร
098
098
66
66
05
05
344
344
ห้อยเพชรครับ
หอยเพชรทางอากาศอำนวยมีรถส่งนะครับเนาะ
มีรับส่ง100 โลลงมาครับ
100 โลส่งฟรีครับผมอ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม
ครับผมครับผมครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
สองตัวแปดนม
ครับ แปดขา
สองสาว
สี่เขาสอง
สองสาวน้อย
ครับ
เป็น แม่แยกลูกบ่เรื่องไหน
ครับเมียแยกลูกทั้งสอง
ตอนนี้ท้องว่างบ่
ตัวนั้นท้องอันนี้ท้องอันนี้เปิดท้องว่างครับ
แม่นี่แม่มัน
ครับ
ตัวนี้แม่แยกลูกท้องว่างยังบ่ทันสม สูงกะ น่าจะประมาณ
120
ตัวนี้120ตัวนั้นประมาณเมตรจักหน่อย เปิดเท่าไหร่ล่ะ
เปิดไป35ครับสองตัว
สองตัว 35เปิดแพ็คคู่บ่
ครับ ครับผม
แพ็คคู่เนาะ
ครับ
ซื้อสองได้สามมันเถอะงัวไทยเฮาพี่น้องเลี้ยงง่ายๆตัวนี้ประกันท้องให้เนาะ
ครับ
ตัวน้อยเนี่ยประกันท้องพี่น้องตัวนี้ก็เอาไปทับเอา
ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
35,000
35ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ
อ๋อ
บ่ไก่ส่งฟรี
เบอร์โทรครับผม
092
โอ้ยมันเหลี่ยมตาเดี๋ยวมาทางหามุมเขาก่อน
ครับ
เบอร์โทรครับ
092
092
860
860
9601
9601หอยธงชัยเนาะครับเนาะ
ครับ
ได้ราคาเกษตรกรครับมื้อนี้มาฝากพี่ฝากน้อง งัวไทย
อันนี้แม่แยกลูก
แม่แยกลูก
ครับ
ลูกสวงเป็นหยังแล้วนี่
ลูกสวงมันหะรถครับ
หารถเนาะ แม่แยกลูกสูงอยู่
หอย140บวก
140บวกเนาะครับเนาะ โครงสร้างอยากออกลูกกระทบแล้วครับสูงๆแบบนี้ แดงๆถ้ามีลูกจะเป็นลูกที่ใดล่ะตัวนี้
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองเนาะ พี่น้องก็เอาไปทับเอาครับสมตัวสมหลอดก็ว่าไปเปิดเท่าไรล่ะตัวนี้
เปิดไป33ครับ
33เนาะ ประกันแข้งขาให้
ครับ
เอาแม่โครงสร้างสูงๆใหญ่ๆครับ ช่วงนี้ก็ง่วงก็อยากจ้อยครับพี่น้องยุ่งเจาะไม่ได้อยู่ได้นอน33ต่อรองได้
ครับ
อีกจักบาทแน่เบอร์โทร
092
092
860
860
9601
9601หอยธงชัยเนาะครับเนาะ
ครับ
ฝากพี่ฝากน้องครับมักตัวใดก็มา บอกมาคุยมาต่อรองกับน้องคนเบิ้งฝากไว้ครับผม แม่ลูกนะครับเนาะนี่ แม่ลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่ แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวเมียเดือนกว่าๆโอ้แดงย่นดี แม่แดงลูกแดง บ่แดงแต่แขว
ครับ
เป็นลูกที่ใดมันครับตัวนี้
เป็นลูกที่สองที่สาม
ลูกที่สอง
สีมานี่แหละครับ
ที่สามสีมาแม่ท้องว่างเนาะ
ครับ
ลูกยังน้อยอยู่
ครับ
สูงอยู่137 38แม่เพิ่นเปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
เปิดด้วยหาที่มาครับ
55ต่อรองได้เนาะแม่ลูกลูกตัวแม่55ต่อรองได้หลาย
ครับ
แล้วก็
ตัวนี้
แม่นี่
ครับมันว่าเพิ่งได้น้องครับ2 ปีท่านจะทายยานุ่มๆอยู่ครับ
อันแม่เพิ่นเพิ่งได้น้อง
ครับ
ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่
ครับ
แม่สาวใหญ่ๆนะ
ครับเดี๋ยวผมจะ
ทับแล้วบ่
ก็อยากว่าแนวนั้น
ฮะ
ยังครับ
ยังบ่ทับเนาะ แม่สาวพรหมจรรย์ ใหญ่ๆนะอนาคตแม่พันธุ์แม่บอก สูงน่าจะ 150เนาะบวกลบ
50ครับ
ใหญ่ยาวหนาๆครับ
ผมเปิดไว้60,000ครับต่อรองได้อีกหลาย
60,000เนาะ
ครับ
แม่ใส่เมาให้โกโก้บ่ได้สนเขาเด้ององามห้อยไม้
ซื้อแท่งเขาให้ก็ได้ครับ
ถ้าอยากแทงเขาถ้าอยากใส่เขาก็เฮ็ดให้ได้เนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
เอา 60,000
ครับ
ต่อรองได้
ครับครับต่อรองได้หลายครับ
เอาเบอร์โทรครับผม
098
098
21
21
66
66
478
478
ครับ
หอยใหม่ทางวานรนิวาส
ครับครับครับ
มีรถพร้อมส่งเนาะ
ครับ
ไก่ๆคุยกันเบิ้งเอา
ครับครับ
ฝากของห้อยใหม่ครับแม่สาว งามๆแล้วก็แม่ลูกเนาะครับเนาะ
ครับ
แดงๆทั้งนี้55มักชุดใดก็มาบอกมาคุยมาต่อรองกับเพิ่นเบิ่งเอาฝากไว้ครับผมเอาขอบคุณครับห้อย
ครับครับ มึงบ่เห็นบ่แม่มึง
<laughs> หลงแม่บ่
พี่ลูกมันพี่
มาอีลามาหาแม่นี่มา เอ้มา จันได้ไหม ดูดนมบ่นี่ แม่ลูกลูกตัวแม่เนาะห้อยเนาะ แม่ลูกลูกตัวเมียลูกน้อยๆได้จักเดือนเนาะนี่เนาะ2 เดือนเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกตัวแม่ลูกได้2 เดือนเป็นลูกที่ใดพันครับนี่
มาลูกที่ สองที่สาม
บ่2กับ3นะครับเนาะอาจจะมีอีกอาจจะเป็นลูกบ่3กับ4แม่สูงอยู่140บวก แม่ลูกลูก
45พุ่นละ
145เนาะครับเนาะน่าจะได้ แม่ลูกลูกตัวแม่เปิดเท่าไดห้อย
เปิด58ครับมีรถรับส่งพร้อม
58ต่อรองได้แล้วก็มีรถพร้อมส่ง ไกลๆก็คุยกันได้เนาะครับเนาะเบอร์โทรครับผม
096
096
709
709
0379
0379ห้อยขาว
ครับผมครับผม
ได้แม่ลูกมาฝากพี่ฝากน้องห้อยขาวทั้งเจริญศิลป์ดีเนาะ
ลูกแม่ลูกแม่บอก
แม่ลูกลูกตัวเมียเอาผู้ใดมักแม่ลูกลูกตัวแม่มาทางนี้ครับเปิด58นะครับเนาะต่อรองได้
ครับ
เอา ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผู้ใดมักแม่ลูกลูกตัวแม่แม่โค้งสั่ง ดีอยู่นะพี่น้องสูงใหญ่อยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็ ลูกกินนมแล้วครับก็เป็นซุบๆ เครื่องดำนะครับเนาะทั้งแม่เพิ่นนี่โบดครบเครื่องเอา ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ โอ้ยแสงเขาพี่น้องเอ้ยบ่งามมาทางนี้ 58,000ต่อรองได้มีรถพร้อมส่ง เอาฝากของห้อยขาวไว้ขอบคุณครับผม ครับผมครับ ครับผมอ่ะ เอาของงัวงามของพ่อจอมครับที่นี่พี่น้อง โอ้เครื่องดำบางใหญ่ไหมพี่น้องตัวนี้ เครื่องดำดำบากใหญ่เลย เอาหาง บักใหญ่ สีแดงๆครับสีแดงดี ตัวนี้เป็นนังใดพ่อเป็นแม่แยกลูกหรือไง
แม่ ซื้อมาเปรี้ยวนะ แต่ว่าเอามา สมมันโตแล้ว
โอ้เขาสม
สมได้
โตไว้ได้
เดือนนึงแล้วล่ะ
เดือนหนึ่ง
สมพอพันธุ์
เป็นลูกผู้ใดพ่อในท้องนี่
ว่ามันลูกที่สองเนี่ย
ลูกที่สองบ่สองกับสามนะพ่อเนาะประมาณนี้ล่ะสูงก็น่าจะ145ขึ้น150ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เท่าไรละพ่อเขาเปิดไว้
เปิดไว้47,000
47,000เนาะ เขาผสมมัน โตสมเป็นบามันบ่พ่อ
บามันแดง
บามันแดงเนาะ เอาสูงใหญ่ครับ
ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเฮา
40เท่าไรก็พ่อ
47
47ต่อรองได้เนาะ
พี่น้องท่านไหนเป็นเจ้าของรถนะครับป้ายทะเบียน
ต่อรองได้ เอาเบอร์โทรพ่อ
ลอลิงออ่าง
082
082
967
8824นะครับ
ฮะ
967
กรุงเทพเด้อเป็นรถนิสสันเด้อพี่น้องเด้อ
967
4116
4116พ่อจอมนะครับเนาะ
ลอลิงออ่าง 8824 กรุงเทพนะครับเป็นรถนิสสัน
ทางกุลคำวานอนนี่ มีรถส่ง ไก่ๆซ้ำใดคุยกันเบิ่งนะครับเนาะจะยังไงไปส่ง
พี่น้องท่านไหนเป็นเจ้าของก็ขอความกรุณาไปรับไปเด้อ
ขอบคุณหลายๆพ่อ เสียงโฆษกเพิ่นกับประกาศพี่น้องสวนกันอยู่
8824นะครับ
บอกไปสิไปเอาขึ้น กล้วยมันจะสิออกผู้เหี้ยง
ผมนี่ของผู้ใดเนาะห้อยออด
ห้องห้อยพงครับ
ห้อยพง หาเซินอยู่ข้างในล่ะห้อยพง
จักรีวิวให้เราก็ได้ดอก
เอา ห้อยของห้อยพงแต่ว่าห้อยออด
ห้อยออดขายให้ก็ได้
จัดให้ แม่ลูกป่ะครับ
แม่ลูกครับผม
แม่ลูกลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ เป็นลูกสวมเทียมอยู่ดอกมันนั่นบ่มีเอกสาร จะเป็นพ่อใด
แต่ลูกนี่สูงอยู่
ร้อย เกือบ130ครับ125บวก
125ขึ้นอยู่เนาะทั้งลูกเพิ่นนี่เป็นสาวน้อยแล้วครับพี่น้องลูกสาว นี่ครับ ให้เบิ่งลูกสาวเพิ่น
เพิ่นว่าแสน
มาทางแม่เพิ่นเป็นยังไงครับตอนนี้ท้องว่างหรือทับแล้ว
อันบ่ทันได้ตรวจท้องครับอันห้องก็ซื้อมา ก็เลยบ่ทันได้อันนี้นะตีเป็นท้องว่าง
คุยกันราคาท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับผมมันบ่ทันได้ตรวจ
สูงเท่าใดละแม่เพิ่น
สูง138ครับ
138วัดเรียบร้อยโอ้สูง ถือว่าสูงแหละครับพี่น้องถ้าเป็น ควายบ้านๆเนาะสูง138นี่ถือว่าสูงหลาย138แม่ลูกลูกตัวเมียเปิดเท่าไหร่ก็ล่ะ
เปิดไว้140,000 บาท
140,000ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
เบื้องหน้าเบื้องตาคักๆกันนะพี่น้อง
อันนี้ลูกสิเป็นลูกตัวที่3ด้วยในท้องตัวนี้เป็นลูกที่
ทั้งนอกเป็นลูกตัวที่สองเนาะถ้ามีอีกสิเป็นลูกตัวที่สามแต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันตรวจทันเช็คก็คุยกันราคาทองว่างไป ถ้ามันคืนก็เอาไปสมเอาเนาะครับเนาะ
ครับ
ง่ายๆ แสนเท่าไหร่ก็ล่ะ
140,000 บาทครับ
140,000ต่อรองได้นะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
เบอร์โทรครับผม
087
087
004
004
1014
1014
มาออดคำตะกร้าครับ
ห้อยออดทั้งคำตะกร้าเนาะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องครับผม งวดน้องหันไปส่งพี่น้องทั้งใดเกาะควาย
ทั้งไอ้ดอนเขืองครับ
ดอนเขืองเนาะ
ครับผม
ได้ควายเนาะไปส่งพี่น้อง
ครับขอบคุณอัน FC ทั้งนั้นเพิ่นก็โทรมาหลายเสียงหลายสายอยู่แต่ว่าเสียงนั้นเพิ่นได้ตกลงให้เพิ่นก่อนกันเลยอันนี้
ครับผม <laughs> ครับผม
ทั้งนครพนมก็โทรมาอยู่ อันนั้นบ่ทันกันเอาโอ้ย
อยู่ อยู่หัวหินลาดเนาะครับเนาะบางหันไปทายกันเพิ่นไปส่งพี่น้องทั้งสองดาวมื้อนี้เพิ่นก็ได้
ครับผม
โคมนี่เรามาฝากพี่ฝากน้องครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ
สลดสนอว่ะ
<laughs> แม่มันใกล้คลอด
โอ้ยแม่มัน
มันใกล้คลอดสมพ่อหยังละมานี่
สมพอปาน
พ่อโตเนาะ
ครับขันจะว่าสร้างดงบังสร้างสกุลครับขันจะมาเสือ
<laughs> แม่ท้องใกล้คลอด
ครับครับ
หูจักกำหนดคลอดเพิ่นบ่
ผมว่าอีกประมาณบ่เกิน2 เดือน
บ่เกิน2 เดือนเนาะประมาณนี้เป็นลูกที่ใดล่ะในท้องนี่
ประมาณลูกซี่ครับ
ประมาณลูกที่สี่สูงเท่าไหร่
หวยสิบ130กว่าอยู่บ่
130บวก
ครับ
เปิดเท่าไหร่ล่ะครับแม่นี่
เปิดไว้50,000
50,000เนาะ
ไก่ต่อรองได้เด้
แม่ท้องใกล้คลอดเปิดไว้ 50,000
ครับประกันพร้อมคันบ่มีลูกมาคืนคุณช้างเลย
ประกันท้อง1,000,000%
ครับผม
เบอร์โทรครับผม
095
095
656
656
4417
4417
ขุนแผนตายหมดเหลือแต่คุณช้าง
<laughs> เหลือคุณสร้างมาขายควายอยู่นี่ละ คุณห้อยสร้างทั้งคำตะกร้าเนาะครับเนาะ
ครับคุณแผนก็ฆ่าตายที่มันหรอ
มีรถพร้อมส่ง <laughs> ต่อรองกันได้50,000แม่ท้องใกล้คลอด เอา
เอามีน้ำนี่
รุ่นตัวผู้ตัวแม่นะครับเด้อพี่น้องของห้อยสร้างฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม เอาถามมึงควายพ่อใหญ่ หยังก่อนเนี่ยซื้อเจ้า คุณพ่อ
พญางา
พ่อใหญ่งา ของเจ้าบ่พ่อนี่ เป็นนั่น แม่สาวบ่พ่อ
เออแม่สาว
แม่สาวสูงเท่าไรพ่อได้วัดมึงบ่
สูง 133
133วัดเรียบร้อยแม่สาว ยังบอนทับเนาะ
เออ
ยังบอนทับพันสมเปิดเท่าไรล่ะพ่อ
ฮะ
เปิดเท่าไรห้องไว้เท่าไร
เปิด50,000
50,000เนาะ แม่สาว พอใหญ่ๆหนาๆเนี่ยเปิด50,000ต่อรองได้เนาะ
เปิดทั้งได้
เบิดเท่านั้นทั้งได้ <laughs> แม่นอีหลีละ50,000
ขายแล้วเจ้าขายเท่าไหร่นี่
ขาย49
ขาย49
โอ้แม่นี่ขายไปแล้ว49
เจ้าคือขายถูกแท้
ว้ายบ่ถึงใดก็ไปส่งความบ่เด้อนั่น
ว่า49ไปส่ง
49
อีนี่เด้อีนี่เท่าไหร่ป่ะนี่
ตัวนี้เพิ่นขายไปแล้วพี่น้อง49แม่สาวคือกัน แม่สาวตัวนี้เป็นลูกพ่อใดผู้นี่พี่น้องไหม มีเบอร์โทรบ่พ่อ
เฮ้ยขอโทษตา
ฮะ เบอร์โทรมีอยู่บ่
ผมมี
บ่มีพ่อใหญ่งาบ้านใดก่อนเหรอ
เจ้าพญางา
บ้านหยัง
มันต้องเผยแต่มันต้องหวัง
หนองหลวงสว่าง ครับผมเอา ฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะได้แม่สาวมาสองตัวมื้อนี้ขายไปแล้วตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งถือเสือกอยู่นี่เอาขอบคุณหลายๆพ่อ คือเป็นตาหวานๆเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> พอได้ที่อยู่บ่
ได้ที่แล้วพวกมันขาย3ตัวมัน แค่วันทั่ว
ครับผมมันขนาดเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่
<laughs> ห่วยได้ขายสองตัวสามตัวแล้วก็สิว่าบ่มัน
ขาย48ต้น นี่ต้นนี้นะต้นนี้
คือว่าขายไปแล้วสันตัวนี้
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
48
48เนาะ แม่สาวคือกัน
ยินบ่
ฮะ
ซื้อต่อก็ได้ ยังขายได้อยู่คือเก่านะบ่ซื้อก็ได้
เจ้าบ่ซื้อต่อเพิ่นบ่
ผม
40ซื้อต่อน้ำเพิ่นเท่าใด
48
48สิตั้งไม้เท่าใด
ตั้งไม่ก็ยับไปจักหน่อยนี่ละ
จักหน่อย500หรือพันหรือ2,000
หลักพันนี่ละ
หลักพันเนาะ มองเอาเท่าใดเอามองเอา
อันละสิได้พันนั่นเนาะเนี่ยพอ
48มองเอา49เอา ผู้ใดอยากต่อมือเพิ่นกะมาบอกมาคุยเบิ่ง สูงเท่าใดพ่อตัวนี้ได้วัดเบิ่งบ่
บ่จักเด้อบัด
น่าจะ130บวกอยู่เนาะพ่อเนาะ ครับผม
30 กว่าอยู่
49มองเอาครับผม มีเบอร์โทรบ่พ่อบัดนี้ เบอร์โทรเจ้า
064
064
690
690
9139
9139พ่อหยังคือ
พ่อทองยิ้ม
พ่อหยังเกาะ
พ่อทองยิ้ม
พ่อทอง
ทองยิ้ม
ทองยิ้ม ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ตาม
โอ้เรื่องหลวง
เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ เริ่มจากลิ้นพันกันแล้วพ่อใหญ่ก็ได้ <laughs> ได้ขายงัวเพิ่นหมันได้ขายควาย ของเจ้าบ่ห้อยนี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวแม่
ตัวผู้
ตัวผู้ป่ะนี่แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่เพิ่นเป็นยังไงครับตอนนี้ท้องว่างหรือทับแล้ว
แม่นี่ซื้อมากอะเขาก็ว่ามันมีพอพันธุ์อยู่คอกอยู่นะ
ครับก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นทับหรือบ่ทับเนาะก็คุยกันราคาท้องว่างง่ายๆถ้ามีลูกสิเป็นลูกที่ใดเนาะได้ท้อง
แม่นแล้ว ลูกที่สองคัน
ลูกที่สองเนาะ
ที่สามไปนี่แหละ
บ่สองกับสาม สูงอยู่เท่าใดห้อย
สิบ่130บวกอยู่บ่คือจังได๋
น่าจะ130บวกลบอ่ะตีกลมๆง่ายๆครับผมเพียงเอิก
เพราะว่ามันเพียง ตีน คนสูง160กว่า
ท้ายบักใหญ่ หาง พวงๆยาวๆดีอยู่พี่น้องหางก็ได้โอ้เลิกครับยางมาทางนี้จังเห็นครับ แม่ลูกลูกตัวผู้เปิดราคาท้องว่างเท่าไหร่ครับ
74
74,000เนาะ
แม่กับลูก74,000
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
เบอร์โทรครับผม
094
094
227
227
0956
0956
ห้อยโพดสว่าง
หอยพดทางสว่างแดนดิน
ครับเบอร์โทรแก้แล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยนะครับเนาะงวดก่อนนี่บ่มีเบอร์โทร
ครับผม ครับ
ผู้มักน้ำกะ ติดต่อยาก
ครับ
พี่น้องทางไกลมื้อนี้เรียบร้อยแล้ว
ก็ เพิ่นไปส่งกล้วยแม่นางน้อยอยู่
เอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผม
ครับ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  ได้ขายแล้วบ่
อ๋อฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมทั้งตลาด โคกระบือกุลคำครับมาพบมาพ้อกันได้ทุกวันพุธ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ